สวัสดีครับสวัสดีแล้วกับข้าวเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วข้าวเสร็จแล้วข้าวผัดเสร็จแล้วร้อยมากเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บอกว่า80 บาทกินได้เซ่โกนกินได้เซ่โกนมาเลยเลยนะคะข้าวผัดกุ้งเนี่ยตัวเติบเติบตัวเต้าเต้าตัวเต่าโก้มตัวเก่าละมั่งก้าวก็จามเติบ ก้าวก็จานเติบก็บอกว่าร้านปลาดีด้าไม่ผิดหวังเลยมากินเลย ก้าวก็จานเติบ
พิเศษต้องบอก
พิเศษพิเศษพิเศษนะพิเศษนะแต่ว่านะพิเศษ80 บาทแต่กินได้เซ่คนพิเศษ80 บาทแต่กินได้ประมาณ4 คนก็ใจไหมแต่ตะปูปูเป้กินคนเดียวจ้าเพราะกินรอบเดียวจริงๆเพราะรอบเดียวจะเข้าฟิตเนส กุ้งตัวโตโตขึ้นภาษาใต้เติบเติบตัวเต่าเต้าตัวเต่าเต้าตัวเต่าเติบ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  แล่มาแลเลยมาแลเลย มาแลเลยเราใช้คุณแลคุณดูนี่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  นี่ เดี๋ยวตั้งแล้วนะ อ้าวดู สิ ดู ไม่ได้โม้เลยนะไม่ได้โม้มันเรื่องจริงเข้าใจไหมว่ามันเรื่องจริงมันเรื่องจริงนี่ดิ กินได้สิคนกินได้สิคนผมเป็นพี่น้องกินได้สิคนก็ว่าใครที่กินอันนี้นี่ เปล่าเนี่ยมัดไม้มัดไม้มัดไม้ว่ามัดมัดปลามัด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  <laughs> น้ำซุปก็มีเนี่ยน้ำซุปก็หนึ่งกะละมังเดี๋ยวจดได้กินเลยเดี๋ยวจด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  มะนาวแตง มากินเลย กินได้สี่คนพ่อแม่พี่น้องเหรอว่ายะละกามันใหญ่มันแบบอลังการนานสร้างนี่คือส้มนาวส้มนาวส้มนาว ภาษากลางก็เรียกว่าลูกมะนาวมะนาวภาษาไทยเรียกส้มนาวส้มนาวบีบก็ไปเลยบีบไปเลยบีบไปเลยนะบีบไปเลยป้าคุณป้าก็บอกว่าป้าเป็นฝ่ายสนับสนุนนะจ๊ะลูกมาเลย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 แวะมาได้เลยนะใครอยากใครกับใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงก็มา ร้านดีดานะอาหารตามสั่ง โทรสั่งก่อนก็ได้ราคากันเองไม่มีการชาร์จเกิดขึ้นมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมากินเลยป้าก็ไม่จ้านะคะ ป้าก็บอกเลยว่า ไข่ก็ข้าวเผิมเส้นเผิมก็ได้ป้าก็รู้เรื่องว่าเป็นพื้นเป็นพื้นนะเศรษฐกิจแบบนี้ เข้าใจไหม ถึงกับร้อย ไม่ร้อยไม่กินเข้าใจไหม ถ้าไม่อร่อยไม่กินดูที่จานคารามังเนี่ยกุ้งดีตัวเติบเติบกุ้งไม่รู้กี่สิบตัวแต่ว่ามันยังอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย แฟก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 ขึ้นมาภาษาใต้ก็แควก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 ขึ้นมาได้ประมาณ7 ตัวแควกขึ้นมาได้ประมาณ7 ตัวแควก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 กุ้งขึ้นมาจาก7 ตัวตึงก็เลยน้ำพริกน้ำปลานะ โรยพริกน้ำปลานี้น้ำพริกน้ำปลานะก็โรยกันเลยโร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 ย พริกน้ำปลา ยาใช่ไหม มาตากะยากันนี้มาเลย80 บาท กินใจเอ็มนะก็จะไหมปูเป้ปูเป้เธอกินได้อิ่มนะใจปูเป้เวลาเธอไม่มีจะกินเธอจะทำไง <laughs> ฝนพี่น้องฝนทำต้าจะตกมาน้ำท่วมแน่นอน ขี้เกียจพูดมากถ้าน้ำท่วมนะพัทยาไม่มีอะไรช่วยได้หรอกคำแรกกินเลยจม เนี่ย มาตา <coughs> หัวจ้ามเติบไอ้ใต้ว่ามัดไม้ ไอ้ใต้ว่ามัดไม้นี้ได้นะไอ้มัดไม้ ใส่น้ำปลาเยอะๆบอกไว้ตายหมดไม้หมดไม้นี้ ดูดิแหลกกุ้งตรงนี้ กุ้งตัวเต้าตัวเติบเต้าละเอียดไม่ใช่ว่าแรงเล่นนะคะ80 บาทกินได้ที่คุณไม่ใช่แรงเล่นกุ้งตัวเติบตัวเติบเติบเป็นบางร้านตัวเต่าอีตัวเต่านี้ตัวเต่าหนึ่งกอยนี้ กุ้งงั้น มันกลายไปต้มเตมันเลย ปลาก็รู้ว่าเขากลายเป็นเกลือ แต่ไหมปลา ป้าก็ ป้าก็ฟังภาษาใต้รู้เรื่องนั้น <laughs> ป้าก็ฟังภาษาใต้รู้เรื่องเลยนะคนกรุงเทพคนกรุงเทพแต่มาตามมาเปิดร้านมาเปิดบ้านอยู่มาซื้อบ้านอยู่ที่พัทยา
เคยอยู่สุราษฎร์
ป้าก็เคยอยู่สุราษฎร์ด้วย
สุราษฎร์
ก็เลยฟังภาษาใต้รู้เรื่อง เมื่อกี้ก่อนจะลงมาก็โทรหาป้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 า ข้าวผัดข้าวผัด กินได้ตีคนจริงๆร้อยร้อยร้อย ไม่แต่แรงเล่นนะ จ่ายมือจ่ายมือกินเงี้ยแตงแตงแตง ร้อนร้อนมาเลยพี่น้องเออมา ครัวคุณป้าชื่อ ดีดาอาหารตามสั่งเบอร์โทรศัพท์ 081-892-1686 ใครอยู่พัทยาโทรติดต่อได้เลยมาเลยกินเลย ไม่มีการจ้างไม่มีการจ้างไม่มีการจ้างเกิดขึ้นไม่มีการจ้างเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ย ใจมือใจมือจ๊อกใจมือจ๊อก สองตัว สามตัวสี่ตัว ฝนนี่มาแล้ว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 ฝนมาแล้วไม่ต้องกล้ากำจีไว้ยับฝนมาแล้ว เดี๋ยว ขอพริกขี้หนูป้ากันหน่อยอยากกินเผ็ดๆ มาแล้วแปลอะไรมารู้ไหม ดีปลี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  ดีปลีภาษากลางว่าพริกภาษากลางว่าพริกขี้หนู ดีปลีดีปลี กิน นี่2 เม็ด2 เม็ดใส่ไปเลย ฝนตกแล้ว ไม่ได้ถือร่มมา แรงกลางมาแรงใต้มา <laughs> พูดภาษาใต้บ้างพูดภาษาใต้บ้างตองแดงบ้างภาษากลางบ้าง ฟังได้ก็ต้องฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังเข้าใจไหม โรเหลืองนะโรเหลือง เอาห้าปากห้าปากห้าปากตาห้าปากโอ้ยนี่นี่นี่ พริกขี้หนู ดีปีดีปี อ่ะ คิดว่าเหมือนไหมอ่ะ คิดว่าเรากินเหมือนไหม เนี่ย ผู้จัดการเซเว่นมาอีกแล้ว มาสั่งข้าวกินเดินไปเดินมา3 รอบ 4 รอบหน้าตีขา
รอดอยู่นะ บอก
ร้อยจ้าดร้อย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  กินมื้อเดียวนะ ตอนดึกไม่กินแล้ว จะไปเล่นยิมจะไปเล่นยิมจะไปเข้าฟิตเนส เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิป ตอนเข้าฟิตเนสให้ทุกคนดูว่ามันปันปลือว่ามันปันปลือ
แปลว่าอย่าง
ผู้จัดการผู้งาน แปลว่าปันปลือเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงฟิตเนสเป็นยังไง ปันปลือปันปลือ ฝนตกแล้ว มาเลยนะ ร้านอาหารตามสั่งดีดาดีดาอาหารตามสั่ง ราคากันเอง ขนาดพนักงานเซเว่นยังกินร้านป้าหมดเลย พนักงานเซเว่นกินร้านป้าหมดทุกคน <laughs> รู้เรื่องใช่ไหม
จะไปกินที่ไหนได้ยังไงล่ะให้เยอะซะขนาดนี้อ่ะ
พนักงานบอกว่า ผู้จัดการร้านเซเว่นบอกว่าจะกินที่ไหนล่ะไม่กินร้านป้า ให้อิ่มด้วย แล้วก็อร่อยด้วยว่าอย่างเงี้ยเอ้ยบัดซันปากหวานไหมปากหวานใส่ป้าอีก ปากหวานใส่คุณป้าดีได้
นะครับคุณแม่
จะดูไหม
ปากหวานใส่คุณป้าอีก อร่อย ฮัลโหลมาดามเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ so beautiful ว้าว <laughs> มาดาม มาดามรัสเซีย <laughs> ฮะ
ตาม
ก็บอก เนี่ยจะบอกเพื่อนๆ คุณป้า ไม่อร่อยเลย
หมดแล้ว
<laughs> กูบอกป้าไม่อร่อยเลยเหลือแต่จาน
ประมาณเท่าไหร่นะคุณแม่
นี่คือการกินเข้าใจไหมว่าการกิน กิน ฮัลโหลมาดาม raining come นะมา raining come raining coming นะ raining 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 come นะจ๊ะว้าว beautiful นะสวยต่างหากสาวรัสเซียผู้สาวรัสเซียสวยต่างหากว้าเดินตุดบิดตุดบิดตุดบิด <laughs> อุ้ยฟังภาษาไทยรู้เรื่องว่าเดินตุดบิด so beautiful you so beautiful ว้าว
เอวเล็กเล็ก
เอวเล็กเอวสวยมากเลยผู้สาวรัสเซีย มานี่คือ ตาไม่ตาใช้ช้อนตาใช้ก้อนกินก็ไม่ใช่ตาปู Channel นี่คือตาปู ยกสด หมด ทุกอย่างหมดทุกอย่างลงตัวหมด อิ่มแล้วเราก็กลับบ้านได้แม่อร่อยเลย แต่มาอย่าลืมมาครัวดีดาอาหารตามสั่งแม่อร่อย ดู อร่อยหรือไม่อร่อย กุ้ง1 2 3 4 5 6 7 8ตัวตัวเต้านี่ตัวเต้านิ้วตีนน่ะหัวแม่ตีนน่ะ <coughs> รู้จักหัวแม่ตีนไหมนิ้วโป้งนิ้วโป้งหัวแม่ตีนน่ะหัวแม่ตีนหัวแม่ตีนเติบเติบเติบพ้นกับไอ้ยักษ์พ้นกระตอก พ้นกระตอกตึงรักกันแหลนไปแหลนมาแม่เอ้ยแม่ เสียงรบกวนผิดพลาดตามการทางเทคนิคเนี่ยให้อภัยกันด้วยนะไม่เป็นไร นี่มาดูผู้จัดการเลยมานี่ผู้จัดการร้านเนี่ยไปซื้อของไม่เคยลดให้เลยเนี่ยอารมณ์เสีย
จะลดได้ยังไงเนาะ
เนี่ยร้านป้ากันนี่ไม่อร่อยเลยก็ใจไหมมากินตาแต่ไม่อร่อยเลยจริงๆเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย ป้าดีดาเดินดีดาหารตามทางนี่คุณป้าเดินไปนี่คุณป้าใจดีด้วยนะคนกรุงเทพคนกรุงเทพเข้าใจไหมว่าคนกรุงเทพ นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก น้ำส้ม มีเพลงฟัง ผ่อนคลายฝนก็ตกโอ้บรรยากาศดีบรรยากาศน่าเสียตัว <laughs> โอ้คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงตองไร่ตุ้งบ้านได้ตองไร่ตุ้งนา เพลงเพราะ เพลงก็เพราะมาก น่าฟัง คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับขอแค่นี้ละอิ่มแล้วจะกลับขึ้นห้องกลับขึ้นคอนโดไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกับช่องตาปู Channel รู้เรื่อง <laughs> ปกติว่าจะทำคลิป15 นาทีมันจะ18 นาทีแล้วบ๊ายบาย รีโมทกดก่อนนี่ ดูเรื่องว่าอะไรแตงโม ส้มจีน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  แล้วก็ อะไรวะเกนตาลูปภาษาอังกฤษก็เจ็ดกลอกอะไรก็ไม่รู้ นะแค่นี้แหละบ๊ายบาย เอ็มแล้วเอ็มแล้วเอ็มแล้วป่าจานลบกันป่าจามกาลบกัน บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามนะกดติดตามกดไลค์ด้วยกดไลค์กดไลค์กดไลค์นะรู้เรื่องงงงบาย